เออ
ปลามัม
เออ ครั้งแรก <laughs>
ตกใจเลยมันก็ตกใจฝน ไม่ใช่คนหม่ำลูกปลาหม่ำของปลาน้องกินไม่ได้
อืม
ให้ปลาลูกให้ปลา
ครั้งแรกของกังฟู
เอ๊
นะเอาอาหารมาให้ปลาทุกคน
ตอนเป็นตอนเด็กๆหนูยังป้อนให้ปลาเลยนะแม่
ใช่ไผ่ก็เคยมาตรงนี้
เอาไป
<laughs> กินอีกแล้ว
พ่อแล้วตอนนั้นหนูกลัวหน้ายักษ์ตรงนั้นไหมอ่ะพ่อหรือว่า
เอาจับ อ่ะ
เออ
มันยังไม่มีตอนนั้น
ลูกขออุทิศบุญส่วนกุศล
ไม่กลัวไม่กลัว เออ <laughs> โอ้โอ้ เอ๊ะวันนี้กังฟูมาให้อาหารปลากับพี่ไผ่นะดูปลาตัวโตๆเนี่ยดู
ของของลูก
นี่เออ จ้าจ้านะ
ของ
อืม
แก่หลวงปู่โต
ว่าตอนนั้นที่เรามา
ปานาติโก
ว่าตอนนั้นที่เรามามันมีขี้นกแบบนี้นะ
ลูกขออุทิศส่วนบุญส่วน
เออมันมีทุกวันแหละลูก
ให้แก่
หนูมานั่งให้ตรงนี้ดิไปนั่งไหน
การซ่อนหาบิดา
น้องหนูไม่มีที่วางของ
ไม่วางวางนี่ก็ได้วางนี่
ให้ลูกได้ถึงของ
เดี๋ยวเดี๋ยวนกเข้ามากินอีก
ให้
เออ
เข้าปากของหนู
เออไปไปไปเลย
เอามาด้วยคือ
ทุยัง
ครับ
ทุยัง
ก็เดี๋ยวกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เอ้ยเดี๋ยวเอานี่เอ้ย
เอากังฟูหย่อนไม่ให้ปลากินซะ
เอาให้ปลาลูกให้ปลา
ดูปลาตัวโตๆเลยทุกคน
ให้ป้อนเลย
เย่ให้ปลา
ปลาตัวโตๆเลยวันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดน้ำวัดไทรน้อยนะครับผม
พ่อนี่ปลาอะไรอ่ะทำไมตัวใหญ่แม่
ปลา
พากังฟูมาให้อาหารปลาที่ตลาดน้ำวัดไทรน้อยกับ
สวาย
ปลาสวายเหรอ
พี่ไผ่ไผ่ตันตันชาแนล เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชื่อช่องกลับมาใช้ชื่อเดิมแล้ว
เพราะว่าหนูพิมพ์ ตอนนั้นน่ะหนูบอกครูว่าเอ๊ะตอนนั้นครูบอกว่าชื่อช่องหนูชื่อว่าอะไรห้นูบอกว่า
อืม โอ กังฟูเก่งอ่ะ
ชื่อต้นไผ่ค่ะคุณครูพอคุณครูเขียนมีแต่ไม้ไผ่
อืม อืม
ก็เลยเปลี่ยนช่อง
ดูปลาลูบหัวได้นะเนี่ยปลาเนี่ย มันดูดนิ้ววะเนี่ย
อ้ากินไม่ได้
<laughs> กินแล้วกิน
โอ้จะกินอย่างเดียว
คนก็กินด้วย คนก็กินด้วยปลาก็กินด้วย
ทำบุญนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้
<laughs> คนก็กินด้วยปลาก็กินด้วย
เย้
บุญ
<laughs> เย้
บุญสุด
เย้
แม่หนูโยนไปไกลมากเลย
ง่ำ
ย่ำย่ำให้ปลาย่ำย่ำด้วยลูก
ให้ปลาย่ำนะ
ย่ำย่ำ
ไป
ชอบอ่ะแม่
เอาให้ปลาย่ำ
อยาก
ทีละอันก็ได้หรอกมือน้องเล็ก
แม่อยากป้อนอีกอ่ะป้อนเป็นเม็ดๆอ่ะ
เย่
เย้
เย่
เย
ปลาเต็มเลย
้
เย้
เย่
ปึ้ง
เย่
ให้ให้ข้างหลังมั่งลูกให้ข้างหลัง
พ่น ข้างข้างหลังเหรอ
นี่บินอยู่เนี่ยขยำขยำแล้ววางให้มัน
เย้
สนุกไหม
ตึ้งตึ้ง
เอาเอาเอาอีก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 
อ่า
อืม
ยำยำนะบางเงี้ยกินกิน
กี กี
กินกิน
กิน กิน กิน
กินนะพี่ปา พี่ปากินนะพี่ปา
เอา ไม่เป็นไรไปเถอะไป
อืมอืม
นา พ่อทำไมอันนี้คนกินได้ด้วย
อืม
มือชา
อืม
ชา
เดี๋ยวเดี๋ยวชักชักไม่ได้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 
ดูดูเบ
ไม่ได้
เดี๋ยวรอกังฟูถูหวยเดี๋ยวกังฟูมาใหม่นะ
อ่า
อ่านั่งแล้ว
อืม
อันนี้ให้ปลาไม่ได้หรอ ยัง
ย่ำย่ำ
เอ้ยอยากกิน พี่หวยแล้วไผ่ก็
<laughs> ไอ้นก ไอ้นกก็กิน <laughs> ย่ำย่ำกันหมดเออเอ้ย
เขาบอกว่ามันทำมาจากขนมปังอันเนี้ย
เออ
อืมอย่านั่งลูกพี่เนาะ
เอาให้เขาให้เขาให้เขาใส่มือใส่มือ
เย้
อยากถุงนะลูก เอาให้พี่ปา
เย้
เออ
เย้ เย้
โอเคหมดแล้วครับตบมือเก่ง
ตบมือ
เย้
สาธุครับก่อนครับ ครับก่อนครับ
แม่ทำไมเมื่อกี้
ครับเออ
เออ
ทำไมเมื่อกี้ปลาแย่ง
เอาเอาเอา
บายพี่ปาก่อนบายเดี๋ยววันหลังกังฟูมาใหม่นะกังฟูมาทำบุญใหม่นะ
ตึกปะ
ฮะ
ปะโกโก
จะดูบาย
ตก
นะครับตอนนี้เราก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวก็พากันขึ้นไปข้างบน
ทำไมเราไม่เอา
ทำบุญ
ทำบุญ
อีกหน่อย
พ่อทำไมเราไม่ให้อาหารปลาตรงนี้ด้วย
เป็นครั้งแรกของกังฟูด้วยนะ
แต่หนูเคยมาแล้วตอนเด็กๆใช่ตอนนั้นมากินก๋วยเตี๋ยว
มาให้อาหารปลา และกังฟูก็กินอาหารไปกับปลาด้วย
ตอนนั้นหนูก็กิน
<laughs> เออ
ตอนนั้นหนูกินก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ป้อนอาหารปลาไป
อืม
เฮ้ยอันนี้อันละ
โอเคทุกคนตอนนี้เราซื้อผักมาเจอช่วยอุดหนุนคุณยายเนี่ยตะไคร้กำเบลเลอร์เทอร์เลยกำละห้าบาทเอง กำเบลเลอร์เทอร์เลย
แต่ยายคิดเราไปยี่สิบนะ
ไม่ไม่ใช่เนี่ยถูกแล้วเนี่ย
กะเพราสิบบาทไงล่ะ
กะเพราสิบบาทตะไคร้กำละห้าบาท
ก็สิบห้า อ๋อเธอเอามาสองอัน
ใช่
เอาคนนึกว่าอันเดียว
ไป คำจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวทุกคน สะอาดนะตลาดตลาดน้ำวัดไทรน้อยเนี่ยสะอาดเดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายแบบลึกๆเลยทุกคนสะอาดแล้วก็ดูนะเย็นร่มเย็นมากทุกคนดู เนี่ยทางเดินทางอะไรสะดวกสบายมีที่นั่งกิน ที่นั่งกินอาหารแบบ สะอาดนะทุกคนสะอาดมากดูพื้นดิ เอ้ยก็เป็นตลาดน้ำวัดไทรน้อยนะมีของขายก็เยอะอยู่นะ
พ่อเรือเขาไว้ทำอะไรอ่ะพ่อเรือนู้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลูก
ให้พระนั่งเหรอ
ตอนนี้ก็ข้างในเขามีงานบวชทุกคน
พ่อนั่งรถ
หลังจากนั้นเราก็มาทำบุญกัน มาทำบุญกันต่อครับผมก็จับลูกดีๆ <laughs> ตะไคร้ก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
แต่ทำทุกอันเลย
จุดเทียนวน
เทียน
อืมไปเราเข้าไปข้างในไป
เข้าข้างในดีกว่าลูก
ข้างในดีกว่าลูกแต่นี่เดี๋ยวมันดับ ไปนั่นเธอบูชาธูปเทียน
แล้วขวดนมกังฟูแม่
เดี๋ยวถวายวัดไปเลยกวดนมกังฟู
นั่นนะใส่ไว้
ตอนนี้ก็เอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้พระตรงนี้กัน นะทำบุญซะบ้างปีใหม่มาไม่เคยได้ทำบุญเลย อย่างนี้ดีนะเธอเนี่ย
มาแม่ให้หนูจับให้ไหม
เนี่ยเนี่ย หน้าไว้ในห้องน้ำที่ไหนมีขายวะ
อู้เจ็บ
นี่แหละนวดเท้า
อ๋อ
พากังฟูมาทำบุญครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าจ๊ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อคุณลุงคุณลุงโบ้
เธอต้องสลับกัน
ใช่เดี๋ยวอันนี้วางก่อน อันนี้ไม่ได้มาถวายนะ
นั่งนั่งนั่งก่อน คนเก่งเลย
กูบอก
ไหว้พระค่ะ
กับข้า ข้า
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ เราไหว้แล้วทีนี้ก็เหลือแต่แม่กับกังฟูแล้วไปสองคนเลย
ไหว้ก่อนเลย
อ่ะ อ่ะช่วยจับไปแม่
แกะให้พ่อแม่เลยนะ
เออแกะเลย
สาธุ
พากังฟูมาไหว้พระ
สาธุครับ
อืม กังฟูเต้นแล้ว เอาน้องขึ้นมานั่งคุกเข่าตรงข้างบนมา เออเออ
นั่งนั่งลง
นั่งดีๆกังฟูครับนั่งดีๆครับกังฟู
ต้องกดเนี่ย ครับ
ตัวป่วน
ไม่ยอมอ่ะ
ป่วนมากตอนนี้ก็ให้แม่ฝนไหว้พระก่อนกางเกงตูดขาดด้วยแม่ฝน <laughs> โอ้ยปวดมากเลยไอ้คนนี้ <laughs> เอาทีพี่อีกเอา <laughs> วุ่นวายมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่
<laughs> ขวดนมก็ไม่ทิ้ง เอ้ย
ท่านที่ทำบุญอุทิศให้สัมภเวสี เด็กที่ท่านทำแท้ง
อ่านี่คนเปิดตู้
และบิดามารดาที่ยังมีชีวิตอยู่ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วนี้จะได้มีเวรมีกรรมต่อกัน
เอ้ย มึนดีจัง <laughs>
ทุกภพอุปาทิตวานิ
อันนี้ไหวใช่ไหม
เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทิตวานิรุ
ไอ้ของ ไอ้ของมีข้างล่างมีอะไรอะไม่มีอะไร
ก่อนกลับบ้าน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำบุญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าทุกท่านนะครับต้องการที่จะดูรีวิวตลาดน้ำไทรน้อยแบบเต็มรูปแบบเต็มสูบก็คอมเมนต์เข้ามาถ้าอยากเห็นนะถ้าอยากเห็นตลาดน้ำไทรน้อยก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้แบบเต็มสูบกันเลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นั่งได้ไหมอ่ะ